สวัสดีครับ montri ngaodet YouTube Channel วันนี้ นำเสนอการใช้โปรแกรม Electrical System Design นะครับ มาช่วยในการคำนวณและออกแบบ ตัวอย่าง วันนี้ นะครับเป็นตัวอย่างของการหาขนาดสายประธานแรงต่ำด้านขาออกนะครับ โดยโจทย์จะเป็นหม้อแปลง 3 เฟส ขนาด 250 kVA แรงดัน 203ขออภัยนะครับ 22 kV นะครับทับ 230-400 โวลต์นะครับแรงต่ำ โดยโจทย์ข้อนี้ต้องการเลือกใช้เป็นสาย IC01 ติดตั้ง บนลูกถ้วยแขวนในอากาศ โดยลูกถ้วยติดตั้งเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ต้องการคำนวณหาขนาดสายประธานแรงต่ำแล้วก็มีเงื่อนไขทางด้านอุณหภูมินะครับ โดยกำหนดอุณหภูมิโดยรอบไว้ที่ 45 องศาเซลเซียสนะครับ เราจะทำการคำนวณโดยการเปิดตาราง นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการปกติที่เราใช้ ในการคำนวณออกแบบ นะครับ โดยใช้ตารางของ วิศวกรรมสถานประเทศไทยนะครับ ในการอ้างอิง ในการหาขนาด เดี๋ยวเราก็จะใช้ในตัวของโปรแกรมช่วยในการออกแบบ นะครับ แล้วมาดูกันว่าผลที่ได้จาก การคำนวณแบบปกติทั่วไปนะครับ กับการใช้โปรแกรมช่วยคำนวณออกแบบ มีค่าที่ตรงกันหรือไม่นะครับ ขั้นตอนแรกของการออกแบบก็คือการหาขนาดกระแสทางด้านแรงต่ำของหม้อแปลง นะครับ หม้อแปลง 250 kVA นะครับ ตัวเลขก็จะเป็น 250 คูณ 1,000 หารด้วยรูท3นะครับ ก็คือ 1.732 คูณ 400 โวลต์นะครับ เป็นแรงดันอ้างอิง ในการออกแบบ 3 เฟสนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็จะเป็น 360.85 แอมป์ นะตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็น พิกัดกระแสสูงสุด ทางด้านแรงต่ำของหม้อแปลงขนาด 250 kVA นะครับ เราจะกำหนดขนาดเบรกเกอร์ประธานนะครับ โดยหม้อแปลง 250 kVA ตัวนี้เราก็เลือกเบรกเกอร์ที่เหมาะสม ก็จะอยู่ที่ 400 แอมป์ทิป นะครับ ซึ่งโดยเงื่อนไขของการออกแบบเบรกเกอร์ประธานก็คือ จะต้องไม่เกิน 125%ของพิกัดกระแสหม้อแปลง นะครับ ถ้าเราเอาตัวเลข 360 คูณด้วย 1.25 นะครับ 360.85 นะครับ 360.85 คูณ 1.25 ตัวเลขจะเป็น 251.06 นะครับ เราก็จะไม่ได้เลือก ค่าที่เกินกว่านี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้เบรกเกอร์อยู่ที่ 400 แอมป์ทิปนะครับ นี่คือเงื่อนไขของการเลือกขนาดเบรกเกอร์ประธานนะครับ จะต้องไม่เกิน 125% ของพิกัดกระแสหม้อแปลงนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เลือกสายนะครับ ตามโจทย์ก็จะเป็น IC01 นะครับ ขั้นตอนที่ 4 เราก็จะเลือกกลุ่มการติดตั้งนะครับ ซึ่งการเดินด้วยลูกถ้วยในอากาศจะเป็นกลุ่มการติดตั้งกลุ่มที่ 4 นะครับ แล้วช่องที่เราจะต้องไปดูก็คือเป็นการติดตั้งลูกถ้วยในแนวตั้งนะครับ โดยอ้างอิงตาราง 5-22 วสท นะครับ สายเป็นสายแกนเดี่ยวนะครับ ตัวปรับค่าอุณหภูมิเราก็จะใช้ตาราง 5-43 วสท นะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงจาก 40 องศา C ก็จะต้องมีการ ใช้ rating factor นะครับ เราเรียกว่า ambient temperature factor นะครับ ค่าของ CA นะครับ ตัวนี้ CA จากตารางเราโจทย์กำหนดเป็น 45 องศาเซลเซียสมา ดังนั้นเมื่อเราเปิดตาราง 5-43 วสท นะครับ ค่า ambient temperature rating factor ก็จะเป็น 0.91 นะครับ ส่วน group factor เราใช้แค่ 1 วงจร ดังนั้น CG ก็เป็น 1 แต่ถ้าเกิดเราใช้ วงจรมากกว่า 1 วงจรนะครับ CG จะเปลี่ยนแปลงไปตามตาราง 5-8 ก็คือตารางนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้แค่ 1 วงจร ดังนั้น CG ก็เป็น 1 ไปนะครับ ขั้นตอนที่ 6 เราจะมาหาขนาดกระแสของสายไฟ โดยเราต้องใช้ขนาดพิกัดของเบรกเกอร์ประธานมาเป็นตัวออกแบบนะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้เบรกเกอร์ประธานที่ 400 แอมป์ นะครับ หารด้วย CA คูณอยู่กับ CG นะครับ CA เราเป็น 0.91 นะครับ CG เราเป็น 1 นะครับ เราก็แทนค่าลงไป ดังนั้น IT นะ IT ก็คือ I ที่เราต้องไปเปิด table นะเพื่อเลือกขนาดสายนะครับ ค่าของพิกัดจะต้องสูงกว่า 439.56 แอมป์ นะครับ 439.56 แอมป์ นี่คือตัวเลขที่เราต้องไปเปิด ตารางนะครับ สายที่จะเลือกจะต้องมีพิกัดกระแสสูงกว่าค่านี้นะครับ ดังนั้นเราก็ไปเปิดตาราง 5-22 นะครับ ตัวเลขเมื่อสักครู่คือ 439 นะ 439 แอมป์ ดังนั้นเราก็ไล่ตามขนาดพิกัด กระแสตามตาราง 5-22 ซึ่งเป็นกลุ่มที่ 4 นะครับ ติดตั้งลูกถ้วยแนวตั้ง นะ เพราะนั้นเราก็จะเลือกในช่องของ การติดตั้งลูกถ้วยในแนวตั้งมาเป็นตัว reference นะครับ ไล่ลงมานะครับ ก็มาเจอตรงตัวเลขที่ 495 นะครับ 495 แอมป์ ดังนั้นสายที่เหมาะสมสำหรับ โจทย์ข้อนี้ก็คือ 240 ตารางมิลลิเมตรนะครับ เป็น IEC 01 ขนาด 240 ตารางมิลลิเมตร ส่วนสายต่อหลักดินนะเราก็จะเลือกจากขนาดของสายประธานนะสายประธานเราใช้เป็น 240 ดังนั้นช่องที่เราจะมาเปิด reference ก็คือเกิน 185 แต่ไม่เกิน 300 ดังนั้นสายต่อหลักดินที่เราจะต้องใช้กับโจทย์ข้อนี้ก็คือ 50 ตารางมิลลิเมตร สรุปนะครับ โจทย์ข้อนี้เราก็จะใช้เป็น Main Circuit Breaker ขนาด 400 แอมป์นะหรือ 400 แอมป์ทิป ส่วนสายก็จะเป็น IEC 01 นะติดตั้งกลุ่ม 4 ลูกถ้วยแนวตั้งนะครับ เป็น4คูณ240 ตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สายต่อหลักดินเราก็จะใช้ขนาด 50 ตารางมิลลิเมตรนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้จากการ คำนวณโดยการเปิดตาราง สังเกตว่าเราจะต้องเปิดตาราง อยู่ประมาณ 3-4 ตารางด้วยกันนะครับ ที่จะใช้ในการ reference นะแล้วก็จะต้องมีการคำนวณในบางส่วนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้โปรแกรมสำเร็จรูปมาช่วยในการออกแบบ และก็คำนวณดูนะครับ โอเคนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ Electrical System Design โปรแกรม นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างหน้าแรกของตัวโปรแกรม นะครับ ให้เข้าไปที่ เข้าสู่หน้าคำนวณ นะพอเข้าในส่วนหน้าคำนวณปุ๊บเขาก็จะมี โหมดการเลือกอยู่ 6 โหมดด้วยกัน นะครับ ซึ่งตอนเปิดโปรแกรมจะมาอยู่ที่ในโหมดของการหาขนาดสายประธานอยู่แล้ว นะครับ โจทย์ของเราจะเป็นหม้อแปลง 250 kVA เลือกหม้อแปลง 250 kVA Impedance นะครับ บังคับ อยู่ที่ 4 นะครับ สังเกตว่าจะเลือกไม่ได้ นะครับ สายเป็นสายแกนเดี่ยวนะครับ ฉนวนเป็น PVC นะครับ กลุ่มการติดตั้งเป็นกลุ่มที่ 4 นะครับ ลูกถ้วยแนวตั้งนะครับ เราก็ต้องเลือกเงื่อนไขข้อมูลให้มันถูกต้องกับตรงกับโจทย์เมื่อสักครู่นะครับ สาย IC01 นะครับ อุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียส นะตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องตรงกับโจทย์เมื่อสักครู่นี้หรือไม่ นะครับ ถ้าเราตรวจสอบแล้วตรงนะครับ กดคำนวณผลครับ ผลที่ได้ก็คือ Main Breaker 400 แอมป์ทิป นะครับ IC แนะนำอยู่ที่ 10 กิโลแอมป์ สายเฟส 240 สาย neutral 240 นะเพราะนั้นเวลาเราเลือกใช้เราก็ต้องรู้เองว่าเราต้องใช้สายจำนวนกี่เส้นนะสายเฟสเราใช้ 3 เส้น neutral 1 เส้น ก็จะกลายเป็น4คูณ240นะส่วนสายต่อหลักดินก็จะได้เป็น 50 ตารางมิลลิเมตรนะครับ นี่คือสิ่งที่เรา ได้ จากผลของการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปมาช่วยของการออกแบบ นะครับ ก็จะช่วย ย่นระยะเวลาในการ คำนวณและออกแบบลงได้ มากมากทีเดียวนะครับ สำหรับโจทย์ การหาขนาดสายประธานนะครับโดยการใช้โปรแกรม Electrical System Design เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะผลที่ได้ก็คือค่าที่ได้จากตัวโปรแกรม ตรงและก็ถูกต้องกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ นะครับสำหรับ EP นี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตัวอย่างต่อไปที่จะมานำเสนอ สำหรับ การใช้โปรแกรมตัวนี้เป็นอย่างไร นะครับก็ฝาก กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำในส่วนของตัวอย่างต่อๆไปมานำเสนอ นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ ใช้โปรแกรมตัวนี้มาช่วยในการออกแบบและ การคำนวณ นะครับสำหรับ EP นี้ นะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ